PTG เปิดกลยุทธ์ขับเคลื่อนธุรกิจบริษัทย่อยโกลัค ปั้นซับเวย์ขึ้นแท่น top 3 ตลาดธุรกิจร้านอาหารบริการด่วนภายใน 3 ปี บริษัท PTG Energy จำกัดมหาชนหรือ PTG ประกาศดันบริษัทย่อยโกลัค เดินหน้าสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนในธุรกิจร้านอาหารบริการด่วนหรือ QSR หลังได้รับสิทธิ์ Master Franchise ซับเวย์ในประเทศไทยแต่เพียงผู้เดียว ล่าสุดเตรียมเปิดร้านซับเวย์ภายใต้คอนเซปต์ใหม่ Fresh Forward 2.0 แห่งแรกในเอเชีย พร้อมเสิร์ฟความสดใหม่ภายใต้แนวคิด Eat Fresh Feel Good เอาใจสาย Healthy พร้อมขยายช่องทาง Drive Thru และ Digital Platform and CRM ผ่าน Macworld Ecosystem ที่แข็งแกร่งของ PTG จากฐานลูกค้าสมาชิกบัตร PT Max Card ที่มากกว่า 21 ล้านสมาชิกเพื่อขยายฐานลูกค้า มอบความสะดวกมากยิ่งขึ้น มั่นใจขึ้นแท่น Top 3 ตลาด QSR ในไทยภายใน 3 ปี ตั้งเป้าขยายสาขามากกว่า 500 สาขาทั่วประเทศไทยใน 10 ปี
สิ่งที่วันนี้ PTG ของเราถึงเข้าไป ร่วมนะครับในการที่เป็น Master Franchise โดยผ่านบริษัทโกลัคนะครับในการทำธุรกิจตัว Food and Beverage นะครับซึ่งเป็นการเติมเต็ม แล้วก็อย่างที่เรียนว่าทาง ซับเวย์เนี่ยมีลักษณะที่ เรียนว่า Eat Fresh Feel Good คล้ายๆกับของวิสัยทัศน์ของ PT ก็คืออยู่ดีมีสุขนะครับและสิ่งที่สำคัญ แบรนด์ ซับเวย์เป็นแบรนด์ International นะครับก็จะมาช่วยเติมเต็ม โกลัคก็จะทำให้การเติบโตในมุมของ Non Oil ก็จะเป็นไปอย่างรวดเร็วเป็นไปอย่างยั่งยืนครับ
เป้าหมายแรกก็คือเราต้องการที่จะเป็น Top 3 QSR ในอีก 3 ปีข้างหน้านะคะ แล้วก็เปิดสาขาอยู่ที่ประมาณ 50 สาขาต่อปีนะคะ แล้วก็มีการสร้างแบรนด์ แล้วก็สร้างการรับรู้เกี่ยวกับ ซับเวย์ รวมทั้งการ trial การ repeat purchase นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเป้าหมายของเรา รวมทั้งการที่คุณพิทักษ์ได้เรียนเมื่อสักครู่ เราจะ leverage ฐานลูกค้าของตัว Max Card 21 ล้านคนนะคะ ซึ่งตรงนี้เราเชื่อว่าจะสามารถทำให้เราไปได้ไกลไปได้เร็วนะคะ หรือแม้กระทั่งปีนี้เองใน quarter ที่ 4 นะคะ เราจะเปิด Subway Drive Thru เป็นแห่งแรกในปั๊มของ PT นะคะ ซึ่งเป็น flagship ที่นครชัยศรีค่ะ